ผ่านลมหนาวจะกี่คราวก็ยังเหมือนเดิม 过冷风了几次也还一样ไม่มีใครให้ใจอุ่น没有谁给温馨อยากจะหาคนที่ทำให้ใจสมดุล想要找能搞到平衡心的人แต่ไม่เคยสมหวังสักที但没成精但有缘ใกล้หน้าหนาวทุกครั้ง ไม่มีคนคอยคิดถึง每次快到冬天没人在想我在等想我礼拜天好สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้มากับเพลงชื่อ เพลงลมหนาว เหลิงเฟิงเกอ เหลิงเฟิงแปลว่าลมหนาว Leng เสียงสามเหลิงแปลว่าหนาว เฟิงแปลว่าลม Feng เสียงหนึ่งเฟิง แล้วก็เกอ Ge เสียงหนึ่งเกอ เพลงลมหนาว เนื้อร้องก็ร้องว่า ผ่านลมหนาวจะกี่คราวก็ยังเหมือนเดิม ภาษาจีนพูดว่า过冷风了好几次也还一样สะกดพินอินว่า GUO เสียงสี่กัว เหลิงเฟิง Leng เสียงสาม Feng เสียงหนึ่งเหลิงเฟิง เล Le ไม่มีเสียง เหาจีชื่อ Hao เสียงสาม Ji เสียงสาม Ci เสียงสี่过冷风了好几次也还一样 ye เสียงสาม 也还 hai เสียงสอง 还一样 ye เสียงหนึ่ง ye yang เสียงสี่一样ไม่มีใครให้ใจอุ่น没有谁给温馨 MEI เสียงสองแล้วก็ you เสียงสาม没有谁 HHEI เสียงสอง没有谁给温馨 GEI เสียงสาม给温馨 WEN เสียงหนึ่ง XIN เสียงหนึ่งไม่มีใครให้ใจอุ่น没有谁给温馨อยากจะหาเสียงเย่าเจ้า XIANG เสียงสี่เสียงเย่า YAO เสียงสี่เย่าเจ้า ZAO ZHAO เสียงสามเสียงเย่าเจ้าอยากจะหา คนที่ทำให้ใจสมดุล能搞到平衡心的人 NENG เสียงสองหนึ่งเก่า GAO เสียงสามเต้า DAO เสียงสี่平衡 PING เสียงสอง HENG เสียงสอง平衡心 XIN เสียงหนึ่ง的人 DE ไม่มีเสียง REN เสียงสอง能搞到平衡心的人อยากคนที่ทำให้ใจสมดุล แต่ไม่เคยสมหวังสักที 但没成精一旦如愿 สะกดว่า DAN เสียงสี่ตั้น ตั้นคือ ตั้นซื่ออย่างเงี้ยนะแต่ เหมย MEI เสียงสองเหมยเฉิงจิง CENG เสียงสอง GAING เสียงหนึ่งเฉิงจิง อีตัน YI เสียงหนึ่ง DAN เสียงสี่อีตันสักที 如愿 สมหวัง U Y U อ่ะไม่ใช่พูดผิด R U เสียงสอง Y U A N เสียงสี่如愿但没成精一旦如愿แต่ไม่เคยสมหวังสักที ใกล้หน้าหนาวทุกครั้ง ตรงเหมยชื่อควายเต้าตรงเทียน MEI เสียงสาม CI เสียงสี่เหมยชื่อควายเต้า KUAI เสียงสี่ DAO เสียงสี่ควายเต้าตรงเทียน TONG เสียงหนึ่ง TIAN เสียงหนึ่งควายเต้าตรงเทียน ไม่มีคนคอยคิดถึง เหมยเหยินใจเติ่งเสียงหัว MEI เสียงสองเหมยเหยิน IEN เสียงสองเหยิน ใจ ZAI เสียงสี่ใจเติ่ง DNG เสียงสามเติ่ง เสียง XING เสียงสี่เสียงวัว WO เสียงสามวัว ใกล้หน้าหนาวทุกครั้งไม่มีคนคอยคิดถึง โอเคค่ะ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับเพลงลมหนาวที่เอามาฝากในวันนี้วันอาทิตย์นะคะขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย